สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน PSG-1 EOD อีกเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นปืนเข้าใหม่อีกแล้วนะ ปืนนี้ก็ให้สุ่มแคปซูลนะครับผมกว่าจะได้มาถาวรก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยบอกเลยหมดเยอะมากนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม power เต็มหลอดนะครับผมความแม่นยำก็เต็มหลอดนะครับผมส่วนน้ำหนักก็ 8 หลอดนะครับผมก็เป็นปืนสุ่มเอานะครับ สำหรับน้องๆที่ถามผมว่ามี PEG กี่บอกนะ ผมก็มีไม่เยอะนะเพื่อนๆมีไม่เยอะเหมือนหลายๆคนนะผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ไม่กี่กระบอกนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาเล่น single snipe ขำๆให้เพื่อนๆดูอีกเหมือนเดิมนะครับผมอยากให้ดูขำๆนะ ไม่ได้มาโชว์เก่งอะไรนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Special point.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ Headshot. Double kill. Multi-kill. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ Special point. Double kill. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ Special kill.
ไปดีเถอะเพื่อน ศัตรูมุ่ง
Slash.
รู้แล้วนะ ไปดีเถอะเพื่อน ไปดีเถอะเพื่อน ศัตรูมุ่งที่
Slash. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืน EOD PSG-1 นะครับผมบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้ลวดลายโคตรสวยนะเพื่อนๆก็ควรจะมีเก็บไว้สักหนึ่งกระบอกนะแต่ว่ากว่าจะสุ่มแคปซูลได้ก็ โหนเอาเรื่องนะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าผมจะมาทำปืนอะไรก็รอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ